ต่อให้เราทาครีมชนิดต่างๆ จนสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมเลย สุดท้ายค่ะ เราก็จะมีปัญหาวนไปซ้ำซ้ำซ้ำนะคะ สวัสดีค่ะ หมอไอซ์นะคะ แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและเวชศาสตร์ป้องกันค่ะ ที่สนใจเรื่องความงามจากภายในค่ะ วันนี้นะคะไอซ์ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องของสิวเสี้ยนค่ะ หลายๆคนคงเคยจะเห็นว่าแบบมันมีสิวเสี้ยนที่แบบโดยเฉพาะที่จมูกนะคะ ที่เป็นรูขุมขนสิวเสี้ยนตามรูขุมขนดำๆนะคะ บางคนก็เข้าใจว่าแบบเฮ้ยหน้าเราสกปรกหรือเปล่าทำไมเราถึงมีสิวเสี้ยน แน่นอนว่าหลายๆคนรวมทั้งตัวหมอเองด้วยสมัยสาวๆก็ชอบไปลอกสิวค่ะ ลอกสิวเสี้ยน แล้วก็เวลาลอกออกมาแล้วมันสะใจมากเลย แต่รู้ไหมคะว่าสิวเสี้ยนไม่ได้เกิดจากการที่หน้าเรามันสกปรกมีฝุ่นมาเกาะ แล้วการที่เราไปใช้สติกเกอร์ลอกมันยิ่งทำร้ายผิว เพราะว่าการใช้สติกเกอร์ลอกออกเนี่ยมันก็จะทำให้รูขุมขนกว้างขึ้น exposure โรคมากขึ้น แล้วก็ไปรบกวนเชื้อจุลินทรีย์ skin microbiome บนผิวหนัง ซึ่งมันมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลผิวของเราถ้าเราดูไปที่สาเหตุสิวเสี้ยนเนี่ยที่มันเป็นสีดำมันเกิดมาจากว่าในรูขุมขนของเราเนี่ยนะคะ มันมีการอุดตัน มันมีการสร้างไขมันนะคะที่เยอะแล้วก็เกิดการอุดตัน แล้วเผอิญว่าสิวเนี่ยนะคะมันดัน expose กับอากาศ มันก็เลยเปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำนั่นเอง แล้วสาเหตุลึกๆของมันคืออะไรที่ทำให้โอ้โหผิวหน้าของเราเนี่ยมันผลิตไขมันทำให้ต่อมไขมันเนี่ยมันผลิตออกมาเยอะนะมันก็เกิดจากการที่เรามีฮอร์โมนแอนโดรเจนที่มากกว่าปกติ โดยเฉพาะในวัยรุ่นบางคนบอกวิแก่แล้วอายุเยอะแล้วก็ยังมีแบบว่าสิวเสี้ยนอยู่นะคะเราก็พบว่าร่างกายค่ะมันมีฮอร์โมนอินซูลินแล้วก็ growth hormone มันเยอะขึ้นแล้วก็ไปกระตุ้นให้มีแอนโดรเจนมากขึ้นแล้วก็สร้างไขมันออกมาจนเกิดการอุดตันเนี่ยนะคะมันเกิดจากไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ดังนั้นถ้าเราแก้ที่ไลฟ์สไตล์นะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสยั่งยืนไลฟ์สไตล์ที่เพิ่มอินซูลินแล้วก็เพิ่มในตัว growth hormone นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำตาลค่ะ น้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลคือศัตรู number one ของผิวสวย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจริงๆ น้ำตาล refine น้ำตาลที่มีการแปลงรูปอะไรต่างๆ อะไรก็ตามที่เป็นน้ำตาลนะคะ มันจะไปกระตุ้นให้อินซูลินหลั่งนะคะ แล้วก็เกิดผลต่างๆตามมานะอย่างที่2ก็คือเรื่องของ processed food มันคืออาหารที่ผ่านแบบกระบวนการการแปรรูป มันทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบ แล้วก็อย่างที่3ก็คือ dairy product ค่ะ dairy product เนี่ยอย่างเช่นโยเกิร์ตก็ใช่ คีเฟอร์ก็ใช่ ชีสก็ใช่ ผลิตภัณฑ์จากนมวัวจากวัวเบเกอรี่อะไรต่างๆเนี่ยคือใช่หมดเลย โดยเฉพาะที่มันมาจากวัวที่ถูกเลี้ยงด้วย grain แล้วก็มีการใช้ฮอร์โมนต่างๆ มันก็จะไปกระตุ้นให้เรามีสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย โดยเฉพาะ growth hormone ที่มันไม่สมดุล แล้วก็รบกวนระบบต่างๆ จนส่งสัญญาณมาถึงผิวของเราที่ผลิตน้ำมันแล้วเกิดการอุดตัน สุดท้ายเลยค่ะ ทางแก้เลี่ยงน้ำตาล เลี่ยง Product ที่เป็น Dairy Product นะคะ เลี่ยงเรื่องของอาหาร Processed Food แล้วก็เติมสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือการทานผักหลากสี รวมไปถึงโอเมก้า 3 ค่ะ หรือว่าไขมันชนิดดีค่ะ เพราะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวที่ต้านการอักเสบโดยตรงค่ะ ก็มีอยู่ในอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากปลาอาหารทะเล ปลาทะเล หรือบางท่านบอกว่าสะดวกในเรื่องของการใช้ supplement เข้ามานะคะ หมอก็แนะนำว่าจะทานจากน้ำมันปลา fish oil หรือน้ำมันตับปลา cod liver oil ก็ได้ ก็สามารถที่จะลองเลือกดูได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมแล้วก็ต้องสร้างสมดุลเลยนะคะ ก็คือการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการปรับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะ ก็คือหยุดอาหารต่างๆที่ว่ามา ฟีดอาหารที่ดีเข้าไปนะคะ ผักหลากสี ไขมันชนิดดี และจุลินทรีย์ชนิดดีก็คือโปรไบโอติก ซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยมันมีทั้งจากธรรมชาติอาหารที่เรากินอยู่ก็คือ fermented food ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิ มิโซะ ซาวเคานะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย หรือจะใช้เป็น probiotic supplement ก็มีให้เลือกอยู่ในท้องตลาดมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นค่ะ เคล็ดลับที่หมอนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ ต่อให้เราทาครีมชนิดต่างๆ จนสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ปรับพฤติกรรมเลย สุดท้ายค่ะ เราก็จะมีปัญหาวนไปซ้ำซ้ำซ้ำนะคะ แต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมร่วมกับการใช้สกินแคร์ในการดูแลผิวอย่างตรงจุดนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราสวยสุขภาพดียั่งยืนจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ ที่หมอจะมาแชร์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน แล้วก็เรื่องของความสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็กดติดตามช่อง YouTube นะคะ รวมไปถึง Instagram ค่ะ ดร.ภัทรลดานะคะ Facebook ค่ะ มัมมี่ดร.ไอซ์ค่ะ